สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแก้วอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะ วันนี้นะคะแก้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็พอดีแก้วไปซื้อกุ้งมานะคะ วันนี้นะ ทีนี้ ช่วงโควิดแบบนี้นะคะ บางคนก็อยากจะเก็บกุ้งไว้กินนานๆนะคะ ทีนี้แก้วก็จะมีวิธีการเก็บกุ้งไว้กินนานๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ นั่นก็คือการเอาขี้ดำออกนะคะ เดี๋ยวเรามามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ อันนี้นะคะ อ่าเราก็เด็ดหัวกุ้งออกไปก่อนนะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็แกะเปลือกนะคะ หางนี่เราจะไว้เอาไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาออกไปก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่สะดวกนะ ถ้าเอาออกไปมันก็ดีนะคะ มันก็ ไม่นั่นนะ นี่นะ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ค่ะ เนี่ยแหวกนะคะ มันจะมีเส้นขี้อยู่ นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะคะ เส้นขี้มันนะคะ เอาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะทำให้กุ้งนะคะ ไม่เน่าเร็วนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องผ่าหลังมันด้วยนะคะ เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราผ่าหลังนะคะ เอ่อ มันเวลาเราเอามาทำนะคะ มันก็จะ เละนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งนะคะ ถ้าเรา เอ่อเอาขี้ออกเราไม่ต้องผ่าหลังแบบนี้จะเก็บได้นานนะคะ อ่าแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเอ่อเราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ทุกคน อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราก็ แกะหัวกุ้งออกเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เอ่อ เราก็เอาไม้จิ้มฟันนะคะ เข้าไปนะคะ นี่ ดึง ขี้กุ้งออกมานะคะเนี่ย แบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะ ค่อยๆดึงนะคะ นี่ ออกมาแล้วค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ แค่นี้เองนะคะง่ายๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะง่ายๆแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรก็ใช้ได้นะคะนี่ แค่เอาเล็บนะคะจิกเข้าไปนะก็ได้แล้วนะ ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะถ้าเราไม่แกะเปลือกก็ใช้ได้นะคะเนี่ย นะคะนี่แล้วเราสามารถดึงออกมาเลยนะคะ นี่ แค่นี้เองนะคะ ทีนี้ก็จะแกะนะคะแกะ แกะออกนะ หลังจากที่แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็ เปิดน้ำล้างนะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็ เอ่อ เอา กระอับหรืออะไรก็ได้นะคะมาใส่นะคะนี่นะคะเป็นกระอับไอติมนะคะที่แก้ว ซื้อมากินหมดแล้วนะคะก็ล้างเก็บไว้นะคะไว้ใส่ของพวกนี้นะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลย หนึ่งกิโลนะคะได้เท่านี้นะ นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝา แช่ช่องฟรีซนะคะ ค่ะทุกคนก็หลังจากที่เราแกะกุ้งนะคะแล้วเราก็เอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเส้นดำของมันนั่นเองนะคะก็เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ล้างนะคะแล้วก็ใส่กระอับไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ปิดฝานะคะใส่แช่อุ้ยลุก แล้วก็ปิดฝานะคะแล้วก็ใส่แช่ช่องฟิตนะคะทุกคน ช่องฟิตก็จะโล่งนิดนึงนะคะเพราะว่าตุนอาหารไว้ค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน อ่าก็สำหรับคลิปนี้ แก้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะถ้าชอบคลิปแก้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ